สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวขับรถ600โลไปร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทแต่ถูกไล่กลับแถมถูกตัดเพื่อนจากกรณีเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าหญิงสาวชาวจีนรายหนึ่งต้องเจอกับเหตุการณ์สุดช้ำใจหลังเธออุตส่าห์ขับรถเป็นระยะทางกว่า600กิโลเมตรเพื่อมาร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทแต่พอมาถึงกลับถูกเพื่อนไล่ออกจากงานแถมไม่ทันได้กินอาหารสักคำก่อนรู้เหตุผลเลิกคบทันทีตามรายงานระบุว่าหญิงรายนี้เป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าสาวมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายและแม้ว่าเธอจะเดินทางไปหางานทำที่เมืองอื่นหลังเรียนจบมหาวิทยาลัยแต่มิตรภาพระหว่างสองสาวเพื่อนรักก็ไม่ได้ห่างเหินแม้ตัวจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามซึ่งทั้งคู่มักจะโทรศัพท์คุยกันเป็นประจำแต่เมื่อถึงเวลาที่เพื่อนรักจะแต่งงานอีกฝ่ายก็อยากจะให้เธอกลับมาร่วมเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาสำคัญนี้นอกจากนี้เธอยังต้องลางานล่วงหน้าและขับรถระยะทางกว่า600กิโลเมตรเมื่อมาถึงวันงานเธอก็ยังมาถึงสถานที่จัดงานตั้งแต่เช้าเพื่อช่วยเหลืองานต่างๆจนเมื่อพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นแขกที่มาร่วมงานต่างก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะจีนรออาหารมาเสิร์ฟหญิงรายนี้ที่มาช่วยงานตั้งแต่เช้าก็รู้สึกหิวจึงมานั่งรออาหารอยู่ที่โต๊ะจีนเช่นกันแต่แล้วก่อนอาหารจะเสิร์ฟจู่ๆเจ้าสาวก็เดินมาหาเธอด้วยความโกรธและปาซองที่เธอใส่ลงตรงหน้าของเธอซึ่งในนั้นมีเงินอยู่ 2,000 หยวนหรือราวๆ 10,000 บาทจากเหตุการณ์นี้ทำให้เธองุนงงและสับสนอย่างมากก่อนที่เจ้าสาวที่เป็นเพื่อนสนิทจะชี้หน้าเธอและตำหนิว่าคนอื่นใส่ซองไม่ต่ำกว่า 5,000 หยวนหรือราวๆ 25,000 บาทแต่เธอที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาให้แค่ 2,000 หยวนเท่านั้นก่อนที่เจ้าสาวจะยังบอกให้เพื่อนของเธอเอาเงินคืนไปและไล่ให้ออกไปจากงานเรียกว่าตัดขาดกันแค่นี้เพราะเรื่องแค่นี้แม้ว่าเงินจำนวน 2,000 หยวนที่เธอใส่ให้เพื่อนสนิทนั้นจะเป็นเงินที่เธอเก็บออมด้วยความยากลำบากก็ตามขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ